ทำขนมไม่เป็นแต่ว่าอยากจะทำขนมกินเองนะคะ มาลองเมนูนี้ค่ะ Honey Butter Biscuit รับรองว่าทำได้แน่นอนค่ะเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ
ผสมนมกับน้ำส้มสายชูคนแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะทำขนมจะขาดแป้งสาลีไม่ได้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ของมัมเมดค่ะ เขาเปลี่ยนโฉมใหม่ค่ะ เป็นถุงซิปล็อกใช้งานสะดวกมากอัตราส่วนก็ตามที่ขึ้นให้ได้เลยนะคะ
อัด
แป้งมัมเมดเนี่ยเป็นแป้งสาลีเกรดพรีเมียมค่ะ วัตถุดิบเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดเลย ขนมหรือเบเกอรี่ที่ทำออกมานะคะ ได้เนื้อสัมผัสแบบพรีเมียมจริงๆเราจะผสมน้องเขาประมาณ
นี่ค่ะ
10 วินาทีนะเข้ากันดีแล้วนะคะ
นะคะ
เราจะใส่เนยเย็นหั่นเต๋าลงไปปั่นค่ะ เราจะปั่นให้เนยกับแป้งเนี่ยเข้ากันดีค่ะ อาจจะใช้ไม้พายช่วยด้วยก็ได้นะคะ พอเนยไม่จับตัวเป็นก้อนแล้วเนี่ยเราก็จะเติมนมกับน้ำส้มสายชูที่เราผสมไว้ค่ะ ปั่นต่ออีกนิดนึงค่ะ ให้พอแค่แป้งกับนมเนี่ยเข้ากันดีนะคะเนื้อสัมผัสที่ได้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะใช้สกู๊ปไอติมเนี่ยไปตักใส่ถาดอบกัน สูตรนี้เป็นสูตรของเชฟพลนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจึงมาเพิ่มความหวานเพิ่มอีกนิดนึงใช้เนยละลายนะคะ
ค่ะ
มาทาบนบิสกิตของเราก่อนเข้าไปอบค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะผสมเนยกับน้ำผึ้งค่ะ คนให้เข้ากันเลยบิสกิตของเราอบครบ
บิสนะ
12 นาทีแล้วเนี่ยก็เอาออกมาทาเนยกับน้ำผึ้งที่เราผสมไว้ แล้วเอาเข้าไปอบต่ออีก
ค่ะ
1 นาทีค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยหอมมากๆ เชื่อแม่หรือยังล่ะว่ามันทำง่ายจริงๆ ใครทำขนมไม่เป็นนะคะ รับรองว่าทำได้แน่นอนค่ะ วัตถุดิบก็น้อยด้วย หอมเนยน้ำผึ้งมากๆ อย่าลืมไปลองทำกันนะ ส่วนแป้งมัมเมดนะคะ หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาเลย หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE @mammade99 ค่ะ